สกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เอาย่างบัดนี้ เอาไปพีตีมาซั่นโอ้ยย่างออกก่อน สิเอา คลิปเอาเกอร์นี่ โอ้ย บักม่วงเออ หลาวมา บ่เห็นติห้องน้ำโอ้ <laughs> ขออนุญาตหัวขวนเนี่ยเจาะศูนย์ <laughs> โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีครับน้องแก้มสกาวเดือน
โอ้ย อุ๊ย อันนี้บ่แม่นเหยียบเด้อฮอดโจม
นั่งลงนี้ มานั่งลงนี้
บ่ จิกหัว <laughs> โอ๊ย <laughs> เออ
ไปนู้นดีกว่า
เนี่ยไปไสอีกล่ะ
ได้ไปหาพี่หมอนไป ที่อยู่ตรงนี้มันบ้าบีบหัวใจ
เจ้าว่าลมว่าแล้งเนาะ โอ้ เอาลูกชายก็มาตั่วนี้แหม
ไปหาไปหา
สวัสดีครับผม ลูกชายยังมาบ่
ก็ที่ไปหาไอ้าย
หมอกลงบ่
ใจ
โอ้โอ้โอ้
เด้
โอ
อ้ ใจกัน
เอาคือหนาวแท้วะ
เอามือนี่แม่บีกับน้อง
โอ้ <laughs> เอามาสูนเถอะนี่ก็
ตรงไหนอ่ะ
สวยล่ะ คันได้คิวเดี๋ยวคือสวยเลย
แล้วมันอยากคือน้ำเขาเนาะ
อือ มาอาลินมานั่งลูกล่ะ
ป้าพรมาเลยป้าพรนั่งเลยป้าพรเออ
เออ เอา <laughs>
วันนี้มีเป็ดน้อยมาด้วย
ที่หนึ่งเขารออยู่นะกดไม่ถึง
เออ <laughs> หนหวยเนาะ
ไม่เก่งเหมือนพี่ไอทีเลย
เออ
สวัสดีครับเป็นไหม
มาพบหน้า
ไม่มีไอคิว
แต่
อ้าว
กัน
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเอารองเท้าลงก่อน
เบิ่งหน้านี้ไว้เด้อพี่น้องมื้อแลงเป็นอีกผู้หนึ่ง
ตลกมายังตลกตลก
เออ ไปมื้อแลงเป็นอีกสองร่าง <laughs> อะ นั่งนี่ติ
นะคะเร็วๆค่ะ
อันนี้ก็ส่งกำลังใจนะครับ พ่อโจนะครับ
หยังอีกล่ะ ฮะ
บอกให้มา
ฮะ
ไปนั่งบ้านเจ้า
โอ๊ย ก็ใส่เสื้อแขนยาวเอาโลด
ไปหนาว
อะ อีหลี ตาคือบ่ซั้นเดะ
อีปาล์มเดินอยู่นั่นแหละเดินไม่หยุดสักที อีเวน
เอ้า
จะบอกใครบอกไอ้ จะบอกใครบอก เอาอย่าใส่เสื้อตัวนี้คือจังเจ้าจ้อยนี่ละเอื้อย
อีนี่มันเปลี่ยนสีปากนะกูกลัวแล้วเนี่ยเข้าใจไหม เออ
อ๋อ จัง
โอ้ย นั่งยิ้มหมอมอีหลี
คนไม่สบายคนไม่สบายเรียกรถ ambulance มาลูก เวน อ่ะมานะคะ
จอยกับบ่ดีดอก
เขาเปลี่ยนจากขาวเป็นจ้อยแล้วตอนนี้
แน่
สบาย
จากกันนั่นมันขาดตลาดแล้วเนี่ยตอนนี้มันเหลือแต่เม็ด เขาก็ต้องจอย
โอ้ยคิดเป็นให้คิดถึงเนี่ยเสียกันยาวบ่ใส่ โอ้ อย่า
หลอกเองหัวเอง
เออ
โอ้ยเนาะ
เออ ผมบ่ให้ทายแต่มันเนาะก็ให้ทายทายทายร่วมกลุ่มกับผู้ใหญ่นำ
อย่างไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเด็กคนเดียวไม่ได้
แม่น
อายุเกินแล้ว แต่
สิบแปดสิบเก้าแล้ว
ตอนสิบห้าสิบหก
โอ้ โอ้ย
เออถ้าผู้ใดจื้อบทสวดตัวเองนะข่อยลืมจะว่าข่อยได้
เอาโลดพอ
คันจุดปุ๊บนี่ไปหมดเลยได้ลูก
เอาทุกคนกราบครับ
เออเออ
สาธุพุทธังวันทามิสาธุธัมมังวันทามิสาธุ
ไปไปค่ะพี่น้อง
มิ
เออ
พร้อมกัน อิมินา
สกาเลนะ
สกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพุทโธอ้อ
โอมพุทโธอ้อ
โอมธัมมะอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมสังฆะอ้อ
โอมสังฆะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อดวงขอบเท่า
อ้อดวงขอบเท่า
สามสิบพยาอ้อ
สามสิบพยาอ้อ
มาช่วยพูดช่วยจา
มาช่วยพูดช่วยจา
นะมะพะทะ
นะมะพัทธะ
โมกรุณา
โมกรุณา
พุทธาทา
พุทธาทา
ทายินดี
ทายินดี
ณเอ็นดู
นาเอ็นดู
ณเมตตา
นะเมตตา
ณจงบังเกิด
นะจงบังเกิด
กับลูกกับหลาน
กับลูกกับหลาน
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทิน
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทินโอ้ย
อมระโช
โอมระโช
มหารชัง
มหารชัง
โอมระนาง
โอมระนัง
มหารติ
มหารติ
หิงทระ
หิงคระ
จันทระ
จันทระ
อุปวะเถยยุง
อุปมาเสยุ
โสสห
โสสหับ
ติดจับมานิมามา
ติจับมานิมามา
มานะมามา
มานะมามา
สาธุ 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 กายวาจากิตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทาองค์
อหังวันทาองค์
ธนบดีศรีสัตนาค
ธนบดีศรีสัตนาค
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตัญจะ
เมตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ ขันธปริตัง
ไอโช
ขออัญเชิญ ดวงพระจิตทิพย์
ดวงพระจิตทิพย์
ขององค์
ขององค์
ธนบดีศรีสัตนาค
ธนบดีศรีสัตนาค
จงช่วยประทานพร
จงช่วยประทาน
ให้ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปิดทำการแสดงด้วยความราบรื่น
เปิดแสดง
เดินทางไปไหนใกล้ไกล
เดินทางไปไหนใกล้
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เปิดทำการแสดงณที่แห่งนี้หรือที่ไหน
ที่ไหน
ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนลุ่มหลง
คนรักคนลุ่มหลงคน
เฮงเฮงรวยรวย
เฮงเฮงรวยรวย
สาธุ
ดังดังปังปังสาธุสาธุสาธุ
มาเลเซียมาเลเซีย
อ่าอ่ะขอพูดนิดเดียวนิดเดียว
กดชิงลุก คนลุก หนาว
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณเอพูดแป๊บเดียวคุณเอจะบอกว่าเวลาเวลาแสดงช่วงคอนเสิร์ต
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ส่วนใหญ่จะเห็นพี่คอน
สวัสดีค่ะ
ไปยืนอยู่สองฝั่ง